สำหรับคันนี้ก็คือ 289,000 บาทนะครับ สวัสดีครับวันนี้นะครับผมมาพบกันกับผมอีกแล้วนะครับกับฟุกยาสมาร์ทการนะครับผมก็ วันนี้นะครับมีเป็น Toyota Vigo นะครับในโฉม 07 ถึง 09 นะครับมีคุณลูกค้าหลายท่านเรียกร้องมาหารถไม่เกิน 300,000 นะครับหารถกระบะ Vigo ไม่เกิน 300,000 ตอนนี้เรามีอีก10 กว่าคันนะครับแต่ว่าได้มีการขายออกไปบ้างแล้วที่ว่ายังไม่ได้มารีวิววันนี้ก็เลยเอาคนนี้มารีวิวก่อนนะครับก็แทรกคิวเอาขึ้นมารีวิวดูก่อนเป็น Vigo นะครับปี 08 เครื่องยนต์ 2,500 ซีซีนะครับได้เป็นตัว E ปี 08 นะครับราคาอยู่ที่ 289,000 บาทนะครับและแต่ละคันราคาก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับดูที่ปีอีกทีหนึ่งนะครับก็จะอยู่ประมาณ 270,000 280,000 290,000 นะครับ ก็ดูอีกทีหนึ่งสำหรับคันนี้ก็คือ 289,000 บาทนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มดูเริ่มชมกันได้เลยครับเดี๋ยวเข้ามาใกล้ๆเลยนะครับ รุ่นนี้ก็จะได้เป็นตัวอินเตอร์อยู่ข้างบนนะครับมีจมูกเรียบร้อยนะครับผม สำหรับดีไซน์รถรุ่น ปีลึกๆหน่อยนะครับก็เรื่องออปชั่นเรื่องความโดดเด่นมันก็อาจจะเปรียบเทียบกับรุ่นใหม่ไม่ได้แต่ว่าก็คือเรื่องความสวยแล้วก็เรื่อง ความเดิมนะครับก็ยังถือว่าสวยในรุ่นอยู่นะครับผม โอเคประมาณนี้นะครับด้านหน้าก็ดีไซน์วีโก้อยู่แล้วนะครับหลายท่านก็คงคุ้นหน้าคุ้นตากัน นะครับ คันนี้ก็ใส่ไฟตัดหมอกมาเรียบร้อยนะครับด้านล่างนะครับผมแล้วก็ ด้านข้างนะครับล้อแม็กก็เป็นล้อแม็กเดิมวีโก้ครับผมแต่ว่ายางนะครับจะเอายางตั้งแต่ปี 08 มาก็คงจะไม่ได้นะครับป่านนี้ก็น่าจะระเบิดไปแล้วอันนี้เราเปลี่ยนยางให้ใหม่นะครับเปลี่ยนยางให้ใหม่เรียบร้อยแล้ว นะครับหรือว่าถ้าต้องการเปลี่ยนล้อแม็กก็ มาคุยกันครับผม ด้านข้างนะครับกระจกจะเป็นโครเมียมนะครับแล้วก็ตัว สัญลักษณ์ Hilux D4D อะไรพวกนี้นะครับก็คือเป็นของวีโก้นะครับ เป็นตัวโครเมียมหมดเลยนะครับมือเปิดก็เป็นมือเปิดโครเมียมนะครับติดตั้งคิ้วกันศาสตร์ตรงรุ่นนะครับผม
ติดฟิล์มให้หรือยังคะ
สำหรับเรื่องฟิล์มนะครับผมเรื่องฟิล์มก็บางคันถ้าฟิล์มเสียเราก็เปลี่ยนให้ใหม่นะครับแต่ว่าถ้าบางคันถ้าไม่ได้ติดมาเราก็ติดให้อยู่แล้วนะครับ โอเคก็เดี๋ยวแวะดูครั้งนี้กันไปเลยก็ได้ ไหนๆก็เปิดประตูแล้ว ก็มีระบบไฟฟ้านะครับผมเป็นกระจกไฟฟ้านะครับมีระบบเป็น central lock นะครับเพราะว่ากุญแจมันได้รีโมทแบบนี้นะครับก็จะมีเป็นระบบ central lock นะครับ
แต่ก็เป็นรุ่นยอดฮิตนะคะ ตอนนั้นเรามาไลฟ์สีดำตอนนี้ก็เราออกเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม แล้วก็กระจกมองข้างนะครับคือปรับเลนไฟฟ้าแต่ว่ายังไม่ได้พับไฟฟ้านะครับ โอเคประมาณนี้ เบาะเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่เหมือนกันนะครับสีครีมตัดกับสีเทานะครับรุ่นนี้จะ
อ๋อยังเปิดไม่ได้เหรอ
cab เปิดไม่ได้ cab จะเปิดได้ก็ตอนเป็น smart cab นะครับปีประมาณ09ขึ้นไปนะครับ โอเคครับผม
เป็นรถเกียร์อะไร
เป็นรถเกียร์ธรรมดานะครับเป็นรถเกียร์ธรรมดานะครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูวนรอบๆคันนะครับแล้วเดี๋ยวรอกล้องไปฝั่งนู้นแล้วเดี๋ยวเราจะมาสตาร์ทเครื่องให้ฟังไปพร้อมๆกันนะครับ
ยางนี่คือยางใหม่สี่เส้นเลย
ใช่ครับผมเปลี่ยนยางให้ใหม่ทั้งหมด4เส้นเลยนะครับขนาดมาตรฐานเดิมโรงงานเลยนะครับผม
ใครอยากได้ล้อแม็กก็คือคุยได้
ใช่ครับ
มีบวกราคาเพิ่มไหมคะล้อแม็ก
ไม่ได้มีบวกราคาเพิ่มนะครับ ด้านท้ายก็ประมาณนี้นะครับเป็นตัว E อันนี้ก็เป็นกันชนที่ติดตั้งมาต่างหากนะครับ
มีอะไรบ้าง
ก็จะเป็นตัวโลโก้ เรียกถูกแล้วนะครับโลโก้ของ Hilux ของ Vigo แล้วก็เป็นของ Toyota นะครับก็มันจะดูเยอะนิดนึงนะครับสำหรับ Vigo นะครับผมก็คือจะติดมาค่อนข้างเยอะที่ฝาท้ายนะครับ โอเคมาดูด้านนี้กันนะครับผมมาดูด้านนี้กัน
คือมันสวยนะคะ
ใช่ครับก็เรียกได้ว่าคือมันก็สวยในรุ่นของเขานะครับก็คือสวยในรุ่นของเขา แล้วก็ลองดูช่วงล่างแล้วดูอะไรพวกนี้นะครับ
รถปี08
08ก็ สภาพยังดีอยู่นะครับบางคันก็ อาจจะมีการพ่นกันสนิมอะไรพวกนี้นะครับก็คือเป็นเรื่องปกติ อันนี้คือเป็นเรื่องปกติ ประมาณนี้นะครับ
ผ่อนเริ่มต้นประมาณเท่าไหร่คะ
คันนี้น่าจะประมาณ 5-6 พันเหมือนกันนะครับประมาณนั้นประมาณ 5-6 พันเหมือนกัน โอเคก็เดี๋ยวคุณลูกค้าดูฝั่งนี้ไปพลางๆแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมไปเปิดประตูฝั่งโน้นให้ โอเคครับ เป็นไงครับเบาะพับอัตโนมือ <laughs> ก็ ผ้ายางนะครับผมผ้ายางก็มีคู่หลังก็เปลี่ยนให้ใหม่นะครับอาจจะปิดประตูด้านนี้ก่อนเดี๋ยวเสียงเข้า ด้านหลังก็ สะอาดนะครับรถปี08สะอาดได้ขนาดนี้ก็ถือว่าสุดยอดแล้วนะครับ
แล้วก็ไม่แคบด้วยนะคะ
ใช่ครับผมวีโก้ก็ค่อนข้างที่จะกว้างนะครับผมแล้วก็ข้างบนก็มี ลาย อักขระพวกนี้นะครับ ก็แล้วแต่ความชอบส่วนบุคคลนะครับผม โอเค
เกียร์นะคะ
เกียร์ธรรมดานะครับผมเกียร์ธรรมดาแล้วก็ เครื่องเล่นนะครับเครื่องเล่นก็จะเป็นเครื่องเล่นอันนี้ของเดิมเลยนะครับของเดิมวีโก้ก็คือจะเป็นเครื่องเล่นแบบนี้เลยนะครับหรือว่าถ้าท่านใด ต้องการจอ Android หรือว่าอะไรเงี้ยก็มาคุยกันนะครับ
คือไม่ต้องห่วงอยู่แล้วนะคะ ถ้าอยากได้จอ Android ก็มาคุยกันนะคะ หรือว่าอยากจะได้เป็นแบบล้อแม็กใหม่ยางใหม่ก็ซิ่งได้นะคะ
ใช่ครับผม ใช่ครับผม
ปี08ก็เท่ได้
ปี 08ก็เท่ได้นะครับผมอาจจะปรับเบาะลงนิดนึง
แต่เราต้องให้เป็นแบบเครื่องเดิมๆ เพราะเรามีรับประกันให้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับผมเลขไมล์นะครับผมรถปี08นะครับ 164,300 กว่ากิโลนะครับ160,000ประมาณนี้
ไม่เท่าไหร่นะคะ
ไม่เท่าไหร่นะเพราะว่ารถ
ลองเฉลี่ยดู
10 กว่าปีแล้วนะ10 กว่าปีแล้วนะครับ
ใช้ไปอีกยาวๆนะคะ
ใช่ครับผม
ร้านเรานี่ก็รถพนักงานหรือว่ารถที่ใช้ในบริษัทก็วีโก้ทั้งนั้นเลยนะคะ
ก็มีส่วนใหญ่ก็เป็นโตต้านะครับผมแล้วก็อีซูก็คือมีทุกแบรนด์ดีกว่านะครับพนักงานที่อยู่ในเต็นท์มือสองเนี่ยก็จะขับกันทุกแบรนด์ก็ โดยเฉลี่ยแล้วก็คือแล้วแต่ความชอบส่วนบุคคลนะครับแต่ถ้าคุณลูกค้าชอบแบรนด์หลัก ก็คือได้เกี่ยวได้เรื่องแบรนด์แต่ว่าราคาก็จะพุ่งนิดนึงนะครับแต่ถ้าเน้นแบรนด์รองก็จะได้ปีใหม่ได้ราคาที่มันถูกแค่นั้นเองนะครับ ส่วนเรื่องเครื่องยนต์เรื่องอะไรเนี่ยทุกรุ่นทุกยี่ห้อเนี่ยคือดีเหมือนกันหมด นี่ก็เป็นเก๊ะใส่ของวางของนะครับปกติตามดีไซน์ของเขา นะครับ
ลูกค้าก็ไว้ใจได้เลยนะคะ ของคุณฟุกนี่ก็ลูกค้ายังไม่เห็นรถเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับอันนั้น
รุ่นนี้เลยไหมคะที่ไปส่ง
เป็นรุ่นเดียวกันนะครับแต่ว่ารุ่นนั้นก็คือน่าจะเปลี่ยนกระจังหน้าให้ใหม่นะครับเป็นกระจังหน้าตัว
อ๋อ
Smart Cap เป็นตัวที่ cab เปิดได้นะครับ
ทำให้ขายไปเท่าไหร่คะ
เพราะนั้นขายไป 299,000 บาทนะครับ 299,000 บาท
ลูกค้า YouTube มา ทักเข้ามาได้นะคะ คนที่ซื้อกับคุณฟุกไปนะคะ
ใช่ครับผม
ก็ยังไม่เคยเห็นรถลูกค้าจากที่ไหนนะคะ
ลูกค้าจากระนองเหมือนกันนะครับตอนนี้ก็คือตามที่แจ้งนะครับคุณลูกค้าก็โอนเงินมาเรียบร้อยหมดแล้วแล้วเราก็
อ่า
นำรถไปส่งนะครับแล้วก็นี่ออกได้ไม่กี่วันเองนะครับก็เดี๋ยวรอเอกสารก็เดี๋ยวจะตามไปนะครับก็ประมาณอาทิตย์
อ่า
ประมาณ 1-2 อาทิตย์นะครับเอกสารก็คือจะไปถึงหน้าบ้านท่านเพราะว่าบางที
ค่ะ
สถานการณ์โควิดแบบนี้อาจจะมีการล่าช้าเรื่องขนส่งนะครับก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมก็
อ่า
เมื่อเช้าโทรไปคุยเรื่องเอกสารกับลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะครับก็ล่าช้า
แต่ไม่นานแน่นอนนะคะ
ใช่
มีทั้งเก๊ะบนเก๊ะล่างเลย
ก็คือรุ่นนี้จะไม่มีแอร์แบ็กนะครับ
มีช่องนี้ด้วย ค่ะ
ก็เลยได้เป็นเก๊ะเปิดนะครับผม
เดี๋ยวดูสภาพ ลูกค้าที่ซื้อสดกับคุณฟุกคือเขาอยากจะหา section ที่มัน ราคาเบาๆใช่ไหมคะ
ใช่ครับผมคือในงบ 300,000 บาท
อ่า
นะครับอันนั้นก็ราคา 299,000 บาทนะก็คืออยู่ในงบ 300,000 แต่ว่าคุณลูกค้า อยากได้ล้อแม็กเราก็เปลี่ยนล้อแม็กใหม่ยังใหม่ให้ไปชุดหนึ่งนะครับแล้วก็
ในราคานั้นเลยใช่ไหมคะ
ในราคานั้นเลยนะครับ ก็คือไม่ได้บวกแวตเพิ่มไม่ได้บวกอะไรเลย แล้วก็ อะไรกัน ค่าขนส่งค่าอะไรพวกนี้นะครับก็ไม่เสียเลย
ไม่เสียด้วย มีบวกแวตไหมคะราคาเงินสด
ไม่ ก็คือตอนที่คุยกันก็คือ299,000 บาท คือคุยจบราคานั้น แล้วทีนี้ลูกค้าอยากได้ล้อแม็กเพิ่ม ก็คือจบในราคานั้นเหมือนกันนะครับ พร้อมส่งก็ในราคานั้นเหมือนกัน
โอ้โห โอนฟรีด้วย
นะครับ โอนให้ฟรีทุกอย่างเลยนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูเครื่องยนต์กันนะครับ
ก็เป็นอีกหนึ่งท่านเนาะ
ใช่ครับ <laughs> ลูกค้าคุยไม่นานนะครับ เพราะว่าคุณลูกค้าเขาหาประมาณนี้อยู่พอดีนะครับ แล้วก็จังหวะที่ว่ารถที่เราได้โฆษณาไปที่ว่ามีเข้ามาส่งรูปให้คุณลูกค้าได้เลือก นะครับผมก็ลง
ก็ถูกใจเลย
ใช่ครับผมก็คือส่งรูปคันนั้นแหละคือส่งไปเลยนะครับ ลูกค้าก็เลยมีความมั่นใจนะครับ ว่าเราได้มีการรีวิวอยู่ตลอดเขาก็เลยมั่นใจว่าที่เราส่งให้ก็คือดีแน่นอน
แบบนี้เลยใช่ไหมคะ
ก็แบบนี้เลยนะครับผมเนี่ยเครื่องยนต์เดียวกันเลยนะครับก็คือลองดูกันมุมกว้างๆนะครับผม พวกแผ่นเพจพวกอะไรเงี้ยก็คืออยู่ครบองค์ประชุมนะครับ เราก็ คือรีวิวค่อนข้างเยอะนะครับ บางทีให้ดูอะไรอยู่ตลอด มันก็คงอาจลูกค้าอาจจะเบื่อนะครับ แต่ก็อยากให้รู้ว่าเนี่ยเรามีแบบนี้แบบนี้ แล้วก็มีบางท่านที่ต้องการแบบนี้แบบนี้นะครับ
ค่ะ
ประมาณนี้ครับผมก็ไม่ต้องดูกันเยอะก็ไม่มีอะไร
ก็คือหาหลาย section มาให้ลูกค้าเลือกแล้วนะคะของเราไม่ได้ขายรถแพงขายรถตัวใหญ่มีเยอะมากเนาะ
ใช่ครับผม ใช่ครับก็บางทีที่ถามว่าเอ้ยทำไมมีแต่รถราคาแพงๆเพราะว่าเราอาจจะมีแต่รถปีใหม่ๆนะครับ มันก็แลดูเหมือนแพงมีแต่รถตัวใหญ่ๆนะครับ ทีนี้ก็เนี่ยเอารถตัวเล็กๆมาขายบ้าง ก็200,000 กว่าบาทเราก็มี
มีเยอะไหมคะ
ไอ้รุ่นเนี้ย10 กว่าคันนะครับ ตอนนี้10 กว่าคันเต็มเลย
คือตอนนี้รถเข้าทุกวันใช่ไหมคะ
นะครับ ใช่ครับผมมีรถเข้าตลอดนะครับ วันหนึ่งก็7-8 คัน2-3 คัน หรือบางวันก็10 กว่าคันบางวันก็2-3 เทรลเลอร์เลยนะครับ ที่มาลง นะครับผม
ลมแรงมากคิดว่ารีวิวอยู่ที่ทะเล
รีวิวอยู่ริมเลนะครับ
เนาะชายหาด
ฝากไว้ด้วยนะครับผมสำหรับ Vigo เครื่องยนต์ 2005 ตัว E นะครับ ปี 08 ราคา 289,000 บาทนะครับ สนใจก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับ แล้วก็ฝากกดติดตามกด Subscribe ให้เราด้วยนะครับผม แล้วก็ฝากเข้าไปติดตามช่อง TikTok ให้ด้วยนะครับ แล้วก็สำหรับวันนี้ก็คงจะมารีวิวกันเพียงเท่านี้นะครับ แล้วคลิปถัดไปจะมีอะไรมารีวิวให้ดูก็ฝากติดตามด้วยครับผม สวัสดีครับ